ขอวัดดวงหน่อยแล้วกันสุ่มขำๆหน่อย ไป เฮ้ย ไอตอนกูตั้งใจอยากจะได้ ไม่ได้ ถ้าเราอยากจะได้อะไร มันมักจะไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่อยากได้ มันมักจะได้ ผมไม่อยากได้หรอก คุกกี้จิ้งจอกเก้าหางอะตัวมันกระจอก ใครจะอยากใช้กัน กูไม่อยากได้มึงหรอก ไม่ต้องมานะ
Up the bass and turn up the
อะไรวะ เป็นคนดีมันไม่ได้ใช่ป่ะ มึงมันไอตัวไม่มีใครรัก ตัวกระจอก กูถามจริงไอ้เหี้ยแม่งกู
ไอ้ควาย ได้ข่าวว่าตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าคุกกี้จิ้งจอกเก้าหาง กิจกรรมมันก็คือกิจกรรมนี้นะครับ ที่JAIRAWสุ่มเนี่ยมันคือการล้างกระดานใช่ไหม ซึ่งผมมาสุ่มไปหนึ่งครั้งแล้ว ดูสภาพอันแรกที่ได้โคตรทุเรศเลย ชิ้นส่วนท็อปปิ้งสิบชิ้นนะครับ JAIRAWเหมากระดานไปแล้วหนึ่งคนนะ เค เค ไม่ไม่อย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับJAIRAWผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบ ผมกับJAIRAWอะมันต่างกัน ซาวมาแล้ว ที่คาดผมต้องมา รอบที่แล้วอ่ะผมทำอย่างนี้ แล้วผมสุ่มได้ epic เว้ย เรื่องดวง JAIRAWไม่มีดวง โอ้ยเฮียปิดตามองไม่เห็น หรือจะเป็นคาคาชิก็ได้ เออ เราเป็นคาคาชิก็ได้ ผมจะสุ่มแบบ special นะครับ เพราะว่าผมต้องการเอสเพรสโซ่อีกแค่ตัวเดียว มันจะสามารถขึ้นสี่ดาวได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เอสเพรสโซ่ตัวเดียว ขึ้นสี่ดาว ขอเอสเพรสโซ่จงมา อาชิเปรหลับตาครับ เอาหัวเสียงแบบนี้ ผมบอกแล้วว่าดวงผมกับJAIRAWอ่ะ มันต่างกันทุกคน เปิดตาดูเลยเบิกเนตร เบิกเนตรคาถานินจา เอสเพรสโซ่จงมา
影分身の術。
เอสเพรสโซ่จงมา ทีเดียวได้ ทีเดียวได้ JAIRAWดูไว้ คนจริงอ่ะ ไม่จำเป็นต้องพยายามนะครับ ดวงมันคนละชั้น JAIRAWดูไว้ ดูไว้ ดูแลวจำ สาม สอง หนึ่ง เอสเพรสโซ่จงมา เอสเพรสโซ่หอมหวาน หอมหวานจริงๆ เอสเพรสโซ่ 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 เอสเพรสโซ่ผมขาดตัวเดียว เอสเพรสโซ่ผมขาดตัวเดียวขึ้นสี่ ขึ้นสี่ดาว มาแล้ว เห็ดเห็ด มาทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้โหคุกกี้สตรอเบอร์แหล โอ้โห ไม่เอาเห็ดอ่ะ อะไรวะแม่งอุตส่าห์ได้แบบตาแวววาวตั้งแต่แรกเฮ้ย เนี่ยเพื่อนๆดูดิห้าสิบสี่ขีดเจ็ดสิบใช่ป่ะแปลว่าถ้าผมได้เอสเปรสโซ่แค่ตัวเดียวอ่ะขอแค่ตัวเดียวให้มันเสียวถึงข้างในเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยห้าสิบสี่ทับเจ็ดสิบถ้าผมได้หนึ่งตัวมันก็จะกลายเป็นบวกอีกยี่สิบใช่ป่ะผมก็จะสามารถขึ้นเอสเปรสโซ่สี่ดาวได้แล้วอ่ะทำไมกูต้องได้เห็ดอ่ะ สมัยอ่ะ ได้มาร์คแล่นมายังดีใจกว่าได้เห็ดเห็ดเห็ด ผมจะเปิดแค่แพ็คนี้นะครับกับแพ็คนี้นะฮะสองแพ็คพอเราจะหยุดแค่สองแพ็คนะครับผมจะไม่โลภมากแบบใจร้าวครั้งแรกครับสองร้อยสี่สิบเก้าบาทไปละหมดบัญชี อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าการเปย์แต่เขาเรียกว่าการทำ quest สแกนหน้า เรามาดูกันว่าจะสแกนยังไงมาแล้ว ทำ quest เสร็จเรียบร้อย อันนี้เขาเรียกว่าทำ quest มันไม่ใช่การเติมเงินแต่เป็นการทำ quest ไป สองตัวชัวร์สองตัวชัวร์อย่างนี้ หวานเจี๊ยบ สองตัวแน่ ตัวเดียวเหรอตัวเดียวหรือสองตัววะดูไม่ทัน ตัวเดียวขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เห็ดอะไรก็ได้ในนี้นะครับ อะไรก็ได้ กูไม่เอาเห็ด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  อ้าย ก็ยังดี เหมือนใจร้าวเลยใจร้าวรู้สึกว่ามันก็จะได้นมใช่ไหมอันนี้ถือว่าดวงผมกับใจร้าวอ่ะเท่าเทียมกันแล้วแต่ผมต้องเหนือกว่ามันนะครับเพราะฉะนั้น นมตัวเดียวมันไม่ได้แสดงให้เห็นว่าคุกกี้เลือกเรา เราต้องได้อะไรที่มากกว่านมนะครับ จัดไปดูดูตอนนี้ผมมีสามสิบสี่นะครับผมสามารถสุ่มได้สองครั้งนะฮะไม่จำเป็นต้องหมดกระดานนะครับ ดูนะ จิ้มเบาๆจิ้มเบาๆ สองร้อยเพชร เมื่อกี้ เมื่อกี้มันแบบไปไปสะกิดแล้วอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมมันไปสะกิดนิดนึงแล้วอ่ะผมว่าผมว่าใกล้แล้วผมว่าใกล้แล้ว อีกทีนึงจัดไปวัยรุ่น เอ้ย มึงช่วยหยุดตรงนั้นได้ไหม มึงไม่ต้องแบบ เบรกไม่อยู่อ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ มันแบบ นี่สงสัยผมต้องใช้ quest เดิมแล้วฮะ มันเป็น quest สแกนใบหน้า เราไม่ได้เรียกกันว่าการเติมนะครับ ใครบอกว่าผมเติมเนี่ยถือว่าหยามผมมาก ให้เรียกว่าทำ quest สแกนใบหน้า นะฮะ เดี๋ยวผมขอทำ quest สแกนใบหน้าอีกหนึ่งครั้งนะทุกคนนะ รอบนี้นะ รอบนี้เราจะได้เพชรมา สี่พัน เราจะสามารถสุ่มได้อีกสองครั้งนะครับ จัดไป อ่า เรียบร้อยทำ quest สแกนใบหน้าเสร็จแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อครับ รอบนี้ไม้มึงดูไว้ดูแลวจำ ดูแลวจำ ขอสองตัว ขอสองตัว ขอสองตัวนะ ตัวเดียวว่ะ อะไรก็ได้ไม่เอาเห็ด อะไรก็ได้ไม่เอาเห็ด ขอร้อง กูขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เห็ดนะ จัดไป มา มาให้พ่อหน่อยลูก มาให้พ่อหน่อยลูก ของงามงาม ของงามงามไม่เอาเห็ด ไม่เอาหิมะหน้าโง่ ไม่เอาเห็ด ไม่เอา เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่มาแล้ว วู้ฮู้ คือต้องบอกว่า เอสเปรสโซ่ผมอะสี่ดาวแล้วนะครับ เออ ถือว่าเป็นตัวที่อยากได้อยู่แล้วนะฮะ ก็ได้มานะครับ คืออย่างน้อยอะก็ได้ในสิ่งที่อยากได้เว้ย นะฮะ แล้วก็ชะเอมชิ้นส่วนอีกสามชิ้น ถือว่าดี ถือว่าดี อืม อิจฉาปะ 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 นี่ คนดวงดีไม่ต้องพูดเยอะ นะครับ รู้สึกว่าJAIRAWนี่สุ่มได้เลยนะ ได้มาร์กแลนตัวที่ไม่อยาก โห มึงยังจะมาอีก มึงยังจะเสนอหน้ามาอีก มันไม่ให้มึงมา มึงยังจะมาเป็นชิ้นส่วน คุกกี้พ่อมด โอ้โห พ่อมดที่ทำไมบวกได้ตั้งร้อยยี่สิบ อ๋อ เป็นคอมมอนเหรอ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ทับทิมว่ะ เฮ้ย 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 ชิ้นส่วน อ๋อ อันนี้มันได้อยู่แล้ว นี่ก็ดีใจทำไมเนี่ย มา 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 นี่ นี่ ผมจะให้มันหยุดแค่ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่เติมเพิ่มแล้ว อันนี้คือหนึ่งครั้ง จัดไป อาเชเปรเฮ เนี่ยไม่ได้ เห็นปะ โอ้โห ชิ้นส่วนโง่ๆมาครับ อะไรเอ่ย อันนี้ของฟรีครับ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วของฟรีอ่ะ โอ้โห กูขอร้อง กูขอร้อง มึง มึงเลิกมายุ่งกับไอดีกูที กูขอร้อง มึงจะไปไหนก็ไป มึงไปเลยนะ มึงไม่ต้องโผล่มาเลยนะ กูไม่ค่อยชอบหน้ามันเลย ของฟรีของฟรีไม่หัวร้อน อันเนี้ยของเสียตังค์แล้ว ไปครับ สาม สอง หนึ่ง อะไรวะ ได้ป่าวะ โอ้โห รู้สึกดีสุดน่าจะเป็นชาเอมนะ บวกหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ย ผมเหลือ สามพัน เพชร สุดท้ายที่ผมจะสุ่มได้ ทุกคนครับ เรามารวมพลังให้กันหน่อยกับการสุ่มครั้งนี้ ขอพลังหน่อย เคยดูดราก้อนบอลปะดราก้อนบอลอะเวลาแบบโงกุนจะใช้พลังอะมันจะขอพลังจากมวลมนุษยชาติ ขอพลังหน่อย กดไลค์ให้กัน กดไลค์ให้กัน ขอพลังหน่อย จงมา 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 อย่าให้เหมือน JAIRAW เราโม้ JAIRAW ไว้เยอะมากว่ากูจะต้องไม่ตกมาเป็นคนกระจอกแบบมัน มาแล้วมาแล้วผมรู้ผมผมสัมผัสได้ ผมสัมผัสได้ว่าตามันวาว ผมกดเลย ผมสัมผัสได้แล้ว ฟังเสียงก่อน ตาวาวแน่นอน ผมสัมผัสได้ เสียงแบบนี้ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
A few moments later.
ผมจะไปทำกิจกรรมอันนี้ก่อน เราสามารถสุ่มได้อยู่ ตอนนี้ผมมี แปดสิบสาม ถุงนะฮะ JAIRAW มันเหมากระดานใช่ไหม แต่อันนี้ผมไม่ใช่ JAIRAW นะครับ ดูและจำ ผมไม่ใช่ JAIRAW ไปครับ ฮึบ ฮึบ เอ้ยอ่อนให้ก่อน อ่อนให้ก่อน หยอกให้ตายใจ หยอกให้ตายใจ ตื่นเต้นอะดิ เอ้าโถ ผมอะมันไม่ได้ออกครั้งแรกหรอก ผมอาจจะออกมาประมาณครั้งที่สี่ไป มาครับ รอบต่อไป รอบต่อไป อาจจะประเทศไอ้เหี้ยหือสิบเหลืออีกสามครั้ง เหลืออีกสามครั้ง จิ้งจอกจงมา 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 คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม กูสาขึ้นไว้แบบนั้น กูพยายามมาเยอะแล้ว มา มาเหอะ มานะ ไปไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย โอ้ยสองร้อยเออ เอามาเช็ดน้ำตาเหรอ แย่แล้ว ตอนนี้เหลืออีกสองครั้งเหลืออีกสองครั้ง มันไม่น่าจะหยอกให้ตายใจแล้วมันน่าจะ <laughs> มันน่าจะหลอกแดกตังกูแล้วเนี่ย <laughs> ปุ๊บ โอ้โหเสา เฮียมันไม่มันไม่ไปแม้แต่จะฉลับเลยอ่ะ มันไม่แม้แต่จะไปฉลับฝั่งซ้ายเลย มาต่อครับรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วถ้ารอบนี้ไม่ได้เนี่ยกูต้องไปเล่นกิจกรรมแบบ JAIRAW นะต้องไปนั่งติ๋มผจญภัยเพื่อเอาถุงมา ถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมต้องไปติ๋มแบบ JAIRAW นะ มันจะหมดโควต้าสามัญชนแล้วนะ รอบนี้นะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับต้องได้แล้วนะต้องได้นะ ไม่งั้นหมดแล้วนะไม่งั้นต้องไม่งั้นต้องไปทำกิจกรรมแบบ JAIRAW นะ ขอไม่หมดกระดาน ตานี้ พลังจงสถิตในตัวท่าน พลังจงบังเกิดจิ้งจอกเก้าหางจงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยมึงเลยมึงกลับมา โอ้โห ได้สบู่ก้อนมาอันหนึ่ง โอ้โหนี่มันสบู่โรงแรมชัดๆคือตอนคือตัดภาพไปตอนที่ผมมาดูช่อง JAIRAW แล้วผมเห็น JAIRAW ออกมานั่งกดซื้อไอ้เนี่ยแม่งโคตรแบบคิดในใจมึงต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะไม้ดวงมึงซวยขนาดมึงต้องมานั่งซื้อไอ้พวกนี้ให้ครบเพื่อจะไปสุ่มเพิ่มเลยเหรอไม้ แล้วแล้วผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงถัดไป กูมาอยู่ในจุดเดียวกับมึงเลยแฮ่ ความเกลือไม่เข้าใครออกใครแต่ถ้าเข้าใครไปแล้วแม่งไม่ออกอีกเลย อันนี้อะไรเอ่ยเอ้ยรับของฟรีว่ะ อ่าเฮ้ยขอไปสุ่มขำๆนิดนึงนะขอวัดดวงหน่อยแล้วกันสุ่มขำๆหน่อยไป เฮ้ย ไอตอนกูตั้งใจอยากจะได้ ไม่ได้ ถ้าเราอยากจะได้อะไรมันมักจะไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่อยากได้มันมักจะได้ผมไม่อยากได้หรอกคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางอ่ะตัวมันกระจอกใครจะอยากใช้กันมันปัญญาอ่อนผมไม่อยากได้หรอกมึงไม่ต้องมานะกูไม่อยากได้มึงหรอกมึงจำไว้อ่านปากให้ชานะกูไม่อยากได้มึงเข้าใจปะ กูไม่อยากได้มึงหรอกไม่ต้องมานะคุกกี้จิ้งจอก กูไม่อยากได้มึง โอ้ยดีใจผมได้หินท็อปปิ้งเอาไปอัพผมดีใจครับ อันนี้แหละที่ผมอยากได้ทุกคน สุดยอดเลยผมอยากได้ รอบนี้เราอะไรดีนะ รอบนี้ผมอยากได้แท่นตักอ่ะผมอยากได้แท่งแท่งตัก หนึ่งอันอ่ะผมอยากได้แท่งตักหนึ่งอันอ่ะ คือผมไม่อยากได้หรอกนะคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางผมอยากได้แท่งตักผมอยากได้แท่งตักหนึ่งอันผมอยากได้เยลลี่ stamina ยี่สิบชิ้นอย่างเงี้ยผมอยากได้แบบว่าอยากได้อะไรโง่ๆอ่ะนะ นะฮะ อันนี้ของ rare เลยนะไอไอเยลลี่ stamina เนี่ยของ rare เลยนะผมโคตรอยากได้เลยทุกคน ผมอยากได้มากเยลลี่ stamina ยี่สิบเนี่ยนะผมอยากได้มากหายากมากอันนี้ผมอยากได้จัดไป stamina ไปอยากได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮียท่านตัก อันนี้อยากได้ ของ rare ได้ของ rare อีกแล้วทุกคน ของ rare มาเยอะมากจิ้งจอกเก้าหางไม่ต้องเอามานะผมไม่อยากได้นะขอร้องนะ กดไลค์เพื่อให้ผมได้เยลลี่ stamina เลยนะฮะต้องยี่สิบชิ้นหน่อยทุกคน เห็นแล้วใจสั่นเลยวะเนื้อเต้นเลย เยลลี่ stamina ไป เอามาทำไมอะหินเนี่ยไม่ได้อยากได้เลยแต่หินมาแล้วเว้ยทุกคนหินมาแล้ว หินมาแล้ว หินมาแล้วหินมาแล้วเฮ้ยไม่ใช่ดิ ลืมไปกูไม่อยากได้กูไม่อยากได้จะเอาเยลลี่ stamina จะเอาเยลลี่ stamina จะเอาเยลลี่ stamina จำไว้ท่องไว้นะครับเยลลี่ stamina ยี่สิบชิ้นจัดไปอยากได้มาก อยากได้มาก กูบอกแล้วว่ากูไม่อยากได้ไอ้คุกกี้จิ้งจอกเนี่ยไม่อยากได้หรอก กูไม่อยากได้เลยคุกกี้จิ้งจอกมึงมาทำไม มึงมาทำไมกูถามจริงมึงมาทำไมกูไม่อยากได้มึงเลย เสียใจเสียใจคุกกี้จิ้งจอกมา เสียใจ คุกกี้จิ้งจอกคุกกี้จิ้งจอกมาทำไมนะผมไม่อยากได้เลย ใจร้าว ใจร้าว ดูแลวจำ ว่าไงวะ เขาเรียก step นี้ว่า step ไม่อยากได้มักจะได้ JAIRAW บ้านมึงอยู่นี่ใช่ไหมอืมตั้งทีมก่อน เราเอาสำหรับบ้านJAIRAWนะผมจะเอานี้ออกนะครับนี่เอานมออกด้วยนี่ผมจะใช้ตัวที่JAIRAWอ่ะเกลียดก็คือมาร์คแลนตัวนี้JAIRAWเกลียดมากผมจะเอามาร์คแลนไปตีบ้านมัน แล้วก็ เอาคุกกี้จิ้งจอกเลเวลหนึ่งไปสู้กับมัน ผมจะตั้งตัวละครแค่นี้นะครับแล้วก็ไปบวกกับมันเลย เตรียมรับแรงกระแทกได้เลยจัดไป ผมจะสู้ด้วยตัวแค่นี้นะครับ จัดไปJAIRAWเอาว่ะอุ้ย หมาปากกูตายเร็วมาก โอ้ยเอาจิ้งจอกไปตบJAIRAWเว้ยแถมเอามักแรกไปตบด้วยเว้ยไม่เอ้ยคือถ้ามึงมาดูกูตอนนี้นะมึงคงจะแบบกำหมัดอ่ะ